สวัสดีครับพี่น้อง สายันต์เดอะไทบ้านครับ วันนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวบ้านของสายันต์เดอะไทบ้านที่อยู่โกสุมสารคามนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เข้าป่าหน้าน้ำก็กำลังเขียวชอุ่มนะครับ ด้านหลังนี่เป็นย้อนแสง ย้อนแสงแน่นิดนึงนะพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นครับ ด้านหลังนี่จะเป็นคอกงัว แต่ว่าตอนนี้มันหญ้าหลายหกครับ คอกงัวคอกไก่นะครับ ตัวนี้คือบ่อปลาที่เคยให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้ปลาสองบ่อนี่เต็ม ปลาเต็มบ่อเลยครับเนี่ย หญ้าก็หกแล้วครับ ครูสาบ่ลงมาตัด ผู้เฒ่าก็อายุหลายแล้วครับ มันบ่ได้ บ่ให้เพิ่นเฮ็ด ตอนนี้เพิ่นยังมาลอยปลูกข้าวโพดอยู่ครับ เฒ่าแม่ เพิ่นอายุหลายแล้ว เพิ่นก็อยาก คันเพิ่นคนขยันเขาครับ แต่เพิ่นก็จะเฮ็ด แต่ว่าห้ามบ่ได้ครับ บอกว่าเฮ็ดมันก็บ่เฮ็ด เพิ่นก็บ่ฟัง แต่เพิ่นอยากเฮ็ด ผู้เฒ่าเนาะ <laughs> ให้พี่น้องชมบรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้องเด้อ ดวงอาทิตย์ดวงตะเว็นกำลังขึ้นครับ ทุ่งนา ตอนเช้ามีหมอกลงนะครับ นี่มีหมอกมีน้ำค้างเกาะตามใบข้าว ข้าวก็งามงามครับ ปีนี้ข้าวงาม น้ำก็หลาย ปลาก็เต็มนาอยู่ครับ นี่บริเวณหลังบ้านมันครับ คุณแม่ก็มาปลูกบักฟักทองไว้ ต้นบักอึบักฟักทองครับนี่ โพดมันก็มี นี่ถั่วฝักยาวก็มีครับนี่ โอ้ มันได้กิน พ่อเพิ่นปลูกไว้เลยครับนี่ ขนาดย่างบ่ได้ยังมาปลูกเลยครับนี่ ผู้เฒ่าเนาะปลูกไว้ถ้ากิน มันก็ได้กินของเพิ่นอยู่เลยครับ ปลูกไว้ที่ก็ได้ ตอนนี้คือบรรยากาศท้องทุ่งนาตอนเช้านะครับ ตอนนี้ตะเว็นดวงอาทิตย์หรือว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ กำลังส่องแสง นี่กำลังแดดจ้าขึ้นมาครับ ตอนนี้ยังบ่ 7 โมงเช้าเลยครับ 6 โมงกว่าๆเองครับนี่ 6 โมงเช้านิดๆ นี่ 6 โมงกว่านะครับ ข้าวก็งามๆครับนี่ ข้าวนาหว่าน ที่ ตอนนี้คือบรรยากาศข้างๆบ้านของสายันต์เดอะไทบ้านนะครับ บ่ได้มาบ้าน 3-4 เดือน หญ้าหกครับ สางไว้ ตอนนี้สาวเพชรนางเอกผมก็กำลังก่อหินเพื่อจะเอากลับไปปูบ้านนะครับ เอาไปปูโคราช สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังตักหิน เอาบอกทำอะไร เราบอกพี่น้องฟังสิ
กอกหินไปปูบ้านที่มันทรุดนะจ้า
กอกจากบ้านนี่
ไปไว้บ้านพุ่นก่อน
เอาไปปูพื้นบ้าน
ไปฮองพื้น ไปฮองพื้น
ไปฮองพื้นบ้านที่อยู่โคราชนั่นบ่
แม่น ไปหม่องให้อ้ายจอดรถ
นะ หม่องให้หม่องจอดรถอยู่โคราชครับ
มันทรุด
คือสาวเพชรกับสายัณต์ไทบ้านทำงานอยู่โคราช มาบ้าน แต่ก่อนก็ได้มาบ้านเดือนละสองสามเทื่อครับ ตอนนี้บ่ได้ค่อยได้มางานหลาย
หินกองนี่ซื้อมาไว้ถ้าเทบ้าน แต่ว่าบ่ได้เทจักเทื่อ ก็เลยมันหมดไปเรื่อยๆ ก็เลยตักไปไว้คืน
กองไว้ กองไว้แต่เฮ็ดหน้าบ้าน แต่บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อครับ เลยตักขึ้นไป
นี่ก็ซื้อเพิ่น
ตักขึ้นไปไว้ เอาไปพุ่น เอาไปรองพื้น
สิไปเฮ็ดหม่องแท็งก์น้ำพร้อมไง
หม่องแท็งก์น้ำจอดรถ อ๋อ หม่องแท็งก์น้ำที่เฮาเฮ็ดประปาของเฮาล่มมานั่นบ่
เดี๋ยวสิพาไปขุดข่ากับสับหน่อไม้เต็มกอเลยค่ะตอนนี้
บ่
อันนี้แล้วก็สิไปสับหน่อไม้
ไปสับหน่อไม้ สับหน่อไม้ครับ ขุดข่า
แม่น
ไปพี่น้องเดี๋ยวติดตามกันนะครับเด้อ
สิพาไปเบิ่งหน่อไม้เต็มกอเลยแม่ย่าว่า
<laughs>
ไปเอาเลย เอากระสอบไปใส่เอาย่าว่า เอากระสอบไปนั่น
เดี๋ยวสิพาพี่น้องให้เบิ่งขุดหน่อไม้ครับ ข่าครับ